สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่องกูไม่รู Channel เจอกันค่ะกับลูกตาลสเกลเซอร์ และคลิปนี้นะคะ ลูกตาลมีข่าวคราวของทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ จากทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นที่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกภายในฤดูกาลเดียว จากทีมที่ต้องลุ้นตารางกับการบริหารงานนะคะของไมค์แอชลีย์สู่การพลิกโฉมทีมด้วยเม็ดเงินมหาศาลจากกลุ่มทุนซาอุ จากที่เมื่อก่อนเริ่มซีซั่นด้วยเป้าหมายคือติดอยู่ในกลุ่มกลางตารางเป็นอย่างต่ำสู่การเป็นทีมอันดับที่ 3 ในตอนนี้ค่ะ ลูกตาลมีสถิติค่ะของทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลมาฝากเพื่อนๆ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นข้อที่ 1 เลยค่ะ เสียประตูน้อยเป็นอันดับ 2 ของลีก ข้อ 2 นะคะ แพ้น้อยที่สุดเป็นอันดับ 2 ของลีกค่ะ ข้อ 3 นะคะ เสียประตูในบ้านน้อยเป็นอันดับ 2 ของลีก และข้อสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือข้อที่ 4 ค่ะ แพ้นอกบ้านน้อยที่สุดในลีกนะคะ โอ้โห สุดยอด เพื่อนๆหลายคนเนี่ยนะคะก็คงคาดการณ์ค่ะว่าผลงานของนิวคาสเซิลเนี่ยนะคะก็คงดิ่งค่ะ แล้วก็จะหลุดจากพื้นที่top four ไปเอง แต่สุดท้ายค่ะสามารถยืนระยะได้สำเร็จค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับนิวคาสเซิลเนี่ยนะคะมาไกลเกินฝันจริง ๆ ค่ะ และคู่ควรนะคะกับการรอคอยจริง ๆ ค่ะ ยินดีกับนิวคาสเซิลนะคะ 20 ปีที่รอคอยด้วยฟอร์มการเล่นตลอดซีซั่นเนี่ยนะคะมันต้องบอกเลยแหละค่ะว่าคุณค่าที่คุณคู่ควรจริง ๆ แบบนี้เนี่ยนะคะต้องให้เครดิตกับเอ็ดดี้ฮาวแบบเต็ม ๆ เลยล่ะค่ะ แล้วเพื่อนๆช่อง Guไม่Ru นะคะ มีใครเป็นแฟนๆ ทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลบ้างคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ